ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ สำหรับเช้านี้นะครับก็จะมาแพนใส่ ทุเรียนที่ว่าผมซื้อซื้อมานะครับวันเดียวปลูกเลยนะครับใบมันสลดพอใบสลดได้หนึ่งเดือนนะครับต้นนี้ได้หนึ่งเดือนนะครับได้หนึ่งเดือน ก็แทงยอดพอดีนะครับ แทงยอดออกทุกใบ แต่ความสลดความอะไรก็ยังมีอยู่นะครับก็ฉีดฮอร์โมนฉีดยา เพลี้ยแมลงไปนะครับ ก็ถือว่าออกมาแสดงว่าแบบนี้แสดงว่ารากเขาขยับแล้วนะครับตัวนี้เป็นเป็น เอ๊ะไม่แน่ใจเดี๋ยวดูใบก่อนนะครับไม่ใช่หมอนทองนะครับตัวนี้เป็น น่าจะเป็นหนามดำนะครับใบลักษณะแบบนี้เป็นใบหนามดำนะครับยอดออกมานะครับหนึ่งเดือนนะครับออกมาหนึ่งเดือนก่อนหน้านี้มันเป็นใบตันนะครับใบตันไปหมดเลยแล้วก็ใบสลดเนื่องจากว่าผมไม่ได้ชำผมไม่ได้ เลี้ยงไว้ก่อนนะครับพอมาปุ๊บปลูกเลยนะครับลงจากรถปลูกใส่เข่งทันทีนะครับ ก็ถือว่ายอดออกมาโอเคแล้วนะครับ ก็ ขยับยอดขยับใบนะครับเกิดเกิดจากตัวนี้นะครับที่ผมใส่เนี่ยผมใส่เข่งนะครับก็คือมีใบก้ามปูนะครับคุณสมาชิกมีใบก้ามปูแล้วก็มีแกลบที่ผมหมักไว้นะครับสามเดือนก็เอามาคลุกเข้าเข้ากันอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับหนึ่งต่อหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็เอาขี้ไก่แกบนะครับขี้ไก่แกบ อีกประมาณสักหนึ่งในสามส่วนนะครับผมก็มาผสมคลุกเข้าเข้ากันแล้วก็ใส่เข่งเอามาตั้งนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคส่วนดินตรงนี้ก็จะเป็นดินที่ผมหมักไว้นะครับก็สามารถที่จะเสริมเติมโคกได้นะครับก็จะเป็นตัวนี้ที่ผมผสมผมผสมใส่บะนี่กระบะปูนตัวนี้นะครับ ใส่ขี้ไก่แกบหนึ่งหนึ่งหนึ่งถุงหนึ่งกระสอบกระสอบตัวนี้นะครับ ไม่รู้กระสอบอะไรอาหารสัตว์น่าจะเป็นอาหารไก่อาหารหมูประมาณนี้แหละครับกระสอบเล็กๆก็ยี่สิบห้ากิโลหรือห้าสิบกิโลประมาณนี้ อ่า ก็ขี้ไก่แกบนะครับซื้อมาถุงละสามสิบบาทถูกมากเลยครับถูกมากแล้วก็มั่นใจว่าไม่มีโซดาไฟนะครับพอเทใส่กระบะหนึ่งแล้วก็เอาดินปุ๋ยหมักที่เรา เอ่อไม่ใช่ดินปุ๋ยหมักเอาใบก้ามปูนะครับที่ที่ที่เราใส่มาเนี่ยเอาใส่สองถุงนะครับสองถุงตัวนี้แหละนะครับคลุกเข้าเข้ากันแล้วก็หมักไว้ประมาณสามเดือนนะครับแต่ผมก็สองเดือนผมก็ใส่บางทีแต่ผมใส่ห่างๆนะครับสองเดือนหนึ่งเดือนนะครับตอนนี้ รู้สึกว่าเริ่มจะไม่กลัวนะครับในเรื่องของของดินปุ๋ยหมักเพราะว่าเราไม่มีเวลาพอที่จะไปหมักสองสามเดือนนะครับ เพราะว่าเราหมักไว้มันก็หมดนะครับ พอดีเห็นฝนลงเงี้ยเราก็อยากจะใส่ให้เขานะครับมันก็หมดบางทีหนึ่งเดือนนะครับแต่วิธีการเร่งของผมก็คือหนึ่งเอาไนโตรเจนนะครับหนึ่งกิโลนะครับไนโตรเจนหนึ่งกิโลผสมกับ เอ่อ อี เอ็ม แล้วก็กากน้ำตาลนะครับ หนึ่งเดือนใช้ได้เลยเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับคนกระบะปูนนี่แหละครับใส่ไนโตรเจนก็คือยี่สิบ ยี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับยี่สิบหกศูนย์ศูนย์ผสมน้ำบัวแล้วก็ราดลงแล้วคลุกเคล้าเข้ากันภายในเดือนเดียวนะครับใช้ได้เลยนะครับหนึ่งผมวัดค่าดินได้นะครับสองไม่มีความร้อนไม่มีความระอุนะครับแล้วก็พอใส่ปุ๊บเราก็ตามราดด้วยไตรโครมาก็ถือว่าโอเคก็เป็นเส้นทางลัดอีกเส้นทางหนึ่งที่ไม่ต้องเสียเวลาหมักถึงสามเดือนนะครับและหลังจากนั้นวิธีการเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับพอหนึ่งเดือนเราก็เอามาใส่กระบะพอใส่กระบะเสร็จแล้วก็ดินนะครับนี่ดินธรรมดานี่แหละครับ ดินที่เราซื้อมานี่แหละครับตัวนี้ก็ยังเห็นเป็นดินอยู่นะครับเป็นสมาชิกเนี่ยเป็นดินอย่างนี้แหละครับเนี่ย เป็นดินแบบละเอียดละเอียดก็มาคลุกเคล้าเข้ากันหนึ่งต่อหนึ่งกับ กับที่เป็นดินปุ๋ยหมักที่เราคนผสมไว้หนึ่งเดือนนะครับแล้วก็ก่อนจะเอาไปใส่ก็เอามาใส่กระบะอีกครั้งแล้วก็เอาดินใส่นะครับเอาดินใส่สามต่อหนึ่งนะครับสามต่อหนึ่ง สามก็คือ เอาตัวนี้นะครับสามส่วนนะครับเนี่ยเอาดินปุ๋ยหมักที่เราหมักไว้เนี่ยครับสามส่วนบวกกับดินธรรมดาหนึ่งส่วนนะครับเอาคลุกเคล้าเข้ากันพอดีเป๊ะเลยสูตรนี้นะครับสูตรนี้ผมจะใช้สูตรนี้ตลอดไปนะครับประมาณนี้ก็คลุกเคล้าเข้ากันก็ถือว่าโอเคมากเลยนะครับในสูตรนี้ส่วนดินนะครับ ส่วนดินก็เลือกดินสักนิดนึงนะครับของผมนี่จะเป็นดินเมื่อวานนี้ผมเอามาใส่นะครับจากที่น้องๆเขาขุดตรงนี้ผมก็เอาก้อนใหญ่ๆมาใส่ ถามว่าต้องเอาก้อนใหญ่ๆใส่ก่อนนะครับอย่าเพิ่งเอา เอาดินที่ละเอียดนะครับถ้าดินละเอียดพอโดนน้ำโดน ฝนลงไปนะครับมันจะแพ็คตัวแล้วก็ คือมันจะทำให้โพรงอากาศโพรงน้ำเนี่ยมันจะหายไปเพราะฉะนั้นใส่ก้อนอย่างนี้ครับให้เขาละลายโดยธรรมชาตินะครับประวางเรีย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 งประมาณนี้นะครับเนี่ยสำหรับทุเรียนต้นนี้ก็ผ่านการเกมปุ๋ยมาก่อนนะครับเป็น กบสุวรรณนะครับกบสุวรรณกับมูซันคิงที่อยู่ใกล้กันปลูกใหม่นะครับตัวนั้นสามเดือนตัวนี้หนึ่งเดือนนะครับมูซันคิงหนึ่งเดือน ส่วนกบอันนี้สามเดือนนะครับประมาณนี้ ส่วน รากของต้นดอกไอ้นี้นะครับค่อนข้างที่จะสวยงามมากนะครับ เป็น ตอนแรกๆก็ปลูกไว้เพื่อหอมนะครับทางเข้าบ้านแล้วก็อาศัยร่มเงาในการจอดรถพอทำไปทำมานะครับ พอปลูกทุเรียนที่โคนร่มดูเหมือนรากก็จะมารบกวนนะครับก็ไม่เป็นไรปล่อยเขาสักหนึ่งปีพอถ้าสูง ชนใบแล้วก็ตัดใบตัดกิ่งตัวนี้แต่ถ้าสมมุติว่ามันมันดูอาการมันไม่โอเคก็เดี๋ยวค่อย เอาต้นดอกไม้นี่ออกแต่ก็เสียดายนะครับเป็นทางเข้าบ้าน ถือว่าสวยงามเพราะได้น้ำได้ปุ๋ยของทุเรียนนะครับโตพุ่งเร็วมากเลยแต่ทุเรียนโตโตช้านะครับแต่พวกนี้เขาเป็นรากแก้วเป็นไม้ใหญ่เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับก็จะแข็งแรงเหมือนต้นมะม่วงนะครับเหมือนกันเลย ก็สถานที่จอดรถ ก็จะปลูกประมาณนี้นะครับมีอะไรก็จะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกได้รับทราบนะครับ ก็หวัง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนสมาชิกที่ปลูกทุเรียนตอนนี้ก็ออกใบใหม่แล้วนะครับใบแห้งใบ ใบแห้งใบเค็มปุ๋ยก็หายไป เราก็ดึงใบใหม่ออกมานะครับ แล้วก็เสริมเติมดินเข้าไปให้โคกเขาใหญ่ขึ้น อีกไม่นานนะครับ อีกไม่นานสักเดือนสองเดือนนี้ก็ชนกับ ที่เป็นกิ่งไม้นี้นะครับ ก็ฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับเช้านี้ฝนลินลินฝนพรำพรำนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ เหมาะสำหรับทุเรียนสายๆออกมาถ้ามีแดดนะครับ ก็จะทำให้ทุเรียนนั้นสังเคราะห์แสง แล้วก็ดึงธาตุอาหารขึ้นสู่ลำต้นได้ดี ก็ฝากติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ